มา ออกลา ขณะนี้จัสวันเป็นตัวนำ หนุ่มผาแดงเป็นตัวที่สอง
นั่นน่ะมันสี่กับห้า
เพชรคุณการที่สามคุณน้ำ
ดูดิยังไม่ได้ขี่เลยน่ะ
เพชรที่สี
อย่าตกไม้อย่างเดียว
่ ทองประกายที่ห้า ต่อไปเป็น แวนควิด ที่โค้งบ่ายสามจัสวันเป็นตัวนำหนุ่มผาแดงเป็นตัวที่สองเพชรคุณการที่สาม คุณน้ำเพชรที่สี่
สี่กับห้าแล้วก็อะไรตัวที่สองตัวที่สามคนนั้นน่ะ
แยงกี้ที่ห้าต่อไปเป็นแวนควิส
คุณน้ำเพชรนะน้ำเพชรเออคุณน้ำเพชรมาแล้วโตไป สี่ห้าเจ็ด สี่ห้าเจ็ด สี่เจ็ดห้าสี่ห้าเจ็ดเนี่ย
โค้งไปสิบอกทางตรง จัสวันเป็นตัวนำ
น้ำเพชรตัวที่สอง
นี่จัสวันเป็นตัวนำหนุ่มผาแดงที่สองคุณน้ำเพชรที่สามวันนี้คุณน้ำเพชรที่สอง
น้ำเพชรตัวที่สองว่ะ
หนุ่มผาแดงที่สาม
อืมอืม
สี่เจ็ดห้า
อ่าสี่ สี่เจ็ดห้า เต็มเต็ม
มาออกลา ขณะนี้จัสวันเป็นตัวนำ หนุ่มผาแดงเป็นตัวที่สอง
นั่นแหละมันสี่กับห้า
เพชรคุณการที่สามคุณน้ำ
ดูดิยังไม่ได้ขี่เลยน่ะ
เพชรที่สี
อย่าตกมาอย่างเดียว
่ ทองประกายที่ห้า ต่อไปเป็น แวนควิด ที่โค้งบ่ายสามจัสวันเป็นตัวนำหนุ่มผาแดงเป็นตัวที่สองเพชรคุณการที่สาม คุณน้ำเพชรที่สี่
สี่กับห้าแล้วก็อะไรตัวที่สองตัวที่สามคนนั้นน่ะ
แยงกี้ที่ห้าต่อไปเป็นแวนควิช
ตัวน้ำเพชรนะน้ำเพชรเออตัวน้ำเพชรมาแล้วตรงไป สี่ห้าเจ็ด สี่ห้าเจ็ดแล้ว สี่เจ็ดห้าสี่ห้าเจ็ดเนี่ย
โค้งไปสิบอกทางตรง จัสวันเป็นตัวนำนี่จัสวันเป็นตัวนำหนุ่มผาแดงที่สองคุณน้ำเพชรที่สามวันนี้คุณน้ำเพชรที่สอง
น้ำเพชรตัวที่สอง น้ำเพชรตัวที่สองว่ะ
หนุ่มผาแดงที่สาม
อืมอืม
สี่เจ็ดห้า
อ่าสี่ สี่เจ็ดห้า เต็มเต็ม
ผาแดงผาแดงผาแดง ผาแดงผาแดงผาแดง ผาแดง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 ที่สามมา
หนึ่งสิบห้าสามหกระยะทาง ขึ้นหัว สี่ครึ่ง สี่